เช้านี้แดดดีดี แดดมาแต่เช้าเลยล่ะ ร้อนมาแต่เช้า แต่มาลุ้นกันว่ารอบบ่ายนี่ หรือสายมานี่ จะมีฝนบ่ แดดดี แดดมาแต่เช้า ก็เลยปั่นผ้าไว้ อากาศดีมื้อนี้ บรรยากาศดี อากาศดีแดดจ้า เอามาลุ้นกันว่า ฝนสิมาตอนใด มาเช้ารึมาแลง รึมาบ่าย บ่ได้ลงสวน หญ้าขึ้นรก อึกคือเลย เอาเปลือกไข่ไปบ่ทันได้ไปย้ายอยู่นะ เปลือกไข่ โอ้ แดด ปั่นผ้าไว้พอดีเดะนี่ จักหน่อยก็สิได้ตากผ้า อากาศปลอดโปร่งโล่ง อื้อ อากาศดีเลยจ้าเช้านี้ มื้อเช้าไปซื้อกับข้าว สั่งหมูเขาไว้ เลยไปเอาหมู อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย อืม มารับแสงแดด มารับวิตามินดีเช้าเช้า อากาศประมาณนี้ล่ะเช้านี้นะ อากาศดีนะ กำลังเตรียมตัวจะเต้น ไป ไปเต้นกัน บ่ได้เต้นมาโดนแล้ว เตรียมตัวไปเต้นกัน หยุดไปสี่มื้อแล้วนี่ ไปตั้งแต่ หยุดไปตั้งแต่ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ มื้อนี้วันอังคาร พร้อมไปเต้นออกกำลังกายกัน ไป รับวิตามินดีแล้ว <laughs> เข้าบ้าน เตรียมพร้อมแล้วนี่ พร้อมพร้อมมาก ไปเต้นกันจ้าออกกำลังกายกัน มีพี่ภายใน